ตัวหนึ่งอีกแล้วครับ สวยงามครับ ในป่าเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีก เดี๋ยวยกก่อนนะครับ มาแล้ว มาแล้วพี่น้องกู โอ้ สองตัวครับ ตัวนี้ก็โดนครับอุ้ยพี่น้อง มาแล้วครับโอ้โอ้ สองตัวครับมันๆครับ เหยื่อเขียดครับกลางคืนไม่กินครับมากินตอนเช้าเอาครับ เอาแล้วเอาแล้ว มันคือเก่า เอาแล้ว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  ปลาไซส์นี้ครับ สองตัวงามๆครับ นี่อันนี้ใหญ่อยู่ครับ เมื่อเช้าได้ตัวหนึ่งครับมาดูตอนเที่ยง ครับโอ้โห สวยงามเลยครับ ใสดีครับตัวนี้ เดี๋ยวไปเก็บไว้ก่อนครับแค่นี้แล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับแฟนเพจนะครับ